นี่คือความสวยงามของดอกไม้นะคะทุกคนจ๋า จ้ะเขาก็จะมีความสวยงามในแบบของเขาเห็นไหมคะทุกคน จ้ะอันนี้ก็คือจะสดชื่นมากนี่ค่ะ นี่ เห็นไหมคะสวยนะคะทุกคน สวยมากโอเคโฟกัสใช่ไหมคะโอเค นี่ค่ะ สวยนะคะทุกคนนะ อืม เนี่ยตอนนี้ตะวันก็กำลังจะตกดิน นี่มาอีกแล้ว เห็นไหมคะทุกคนคะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นสระน้ำ นี่ก็เริ่มแบบ ตะวันก็เริ่มตกดินแล้วนะคะทุกคน นี่ ฝั่งทางนี้ อันนี้บ้านเจ๊ลานก็จะติดกับวัดนะคะทุกคนเห็นไหมตรงนี้ก็จะเป็นโบสถ์ที่ยังสร้างไม่เสร็จนะคะทุกคน นี่นะคะ จ้ะ แล้วก็นี่เลย เชิญชวนทุกท่านทุกคนนะคะมาทำบุญได้นะคะถ้าใครมีจิตศรัทธาร่วมทำบุญกับวัดศรีสุธรรมได้นะคะ